ย้ำอีกทีหมายเลข 1146 ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับใกล้เข้าสู่ช่วงของเทศกาลเข้าพรรษาเข้ามากันแล้วนะครับล่าสุดนี้ชาวบ้านในพื้นที่อุบลราชธานีและก็นครราชสีมาก็เร่งแกะสลักเทียนเข้าพรรษาให้ทันช่วงวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับซึ่งแต่ละจังหวัดก็นำกลยุทธ์สร้างความแปลกใหม่มาให้ชมกันครับ โดยที่ศูนย์การเรียนรู้เทียนพรรษาวัดศรีประดู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับชาวบ้านศูนย์ชุมชนวัดศรีประดู่พร้อมใจกันจัดทำต้นเทียนพรรษาประเภทติดพิมพ์ขนาดกลางเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับเนื่องในโอกาสเจริญพระชนมายุครบ 60 พรรษาปีนี้มีการจัดทำโครงสร้างต้นเทียนเป็นสีม่วงขนาด2เมตร50เซนติเมตรสูง4เมตร50เซนติเมตรนะครับส่วนด้านหน้าก็เป็นการเล่าเรื่องราวพุทธประวัติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและหลังนำพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตั้งแต่ทรงพระเยาว์และทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมาตกแต่งด้วยเทียนประเภทติดพิมพ์กว่า 40 ลายทั้งลายกนกเปลวนะครับรวมถึงลายประจำยามและก็ลายรักร้อยซึ่งได้ทำการแกะสลักต้นเทียนได้กว่า 70% แล้วเพื่อเข้าร่วมงานแห่เทียนพรรษาซึ่งจะมีขึ้นวันที่ 30 และ 31 กรกฎาคมนี้ครับ